สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานเลยกับคลิปที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับศึกใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ โดยรอบนี้เป็นคิวของศึก Backlash ที่ปีนี้พิเศษใส่ไข่กว่าเดิม เพราะเพิ่มเติมคำว่า WrestleMania เข้าไปด้วย ซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเติมให้มันเรียกยากขึ้นไปทำไม โดยแรกเริ่มเดิมทีอย่างที่เราคุ้นเคยกันดีตั้งแต่ยุค Attitude ว่าศึก Backlash จะเป็นศึกที่เกิดขึ้นหลังจาก WrestleMania ทำให้นี่คือศึกแห่งการล้างแค้นจากโชว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี หมายความว่าเราจะได้เห็นบิ๊กแมตช์หลายต่อหลายแมตช์ใน WrestleMania เกิดขึ้นในโชว์นี้อีกครั้ง หลายครั้งด้วยเวลาที่ค่อนข้างจำกัดทำให้การปูบทไปสู่ WrestleMania นั้นออกมาเบาหวิว หลายคู่ที่ควรเดือดก็กลายเป็นคู่จับยัดทำให้แฟนๆที่ตั้งตารอนั้นผิดหวังไปตามๆกัน แต่ให้หลังราว4สัปดาห์ในศึก Backlash พอมีเวลาได้ปูบทได้มีเวลาเล่าเรื่องที่มากขึ้น นักมวยปล้ำคู่เดิมเนื้อเรื่องเดิมนี่แหละครับ ดันทำให้แฟนๆรู้สึกดีกว่าใน WrestleMania ด้วยซ้ำไป และนี่คือ5 รีแมตช์ใน Backlash ที่เดือดกว่าใน WrestleMania ครับแมตช์ชิงแชมป์ ECW ระหว่าง Kane กับ Chavo Guerrero ในปี 2008 ใน WrestleMania ครั้งที่ 24 Kane ต้องปล้ำถึง 2 แมตช์ด้วยกัน แต่คงเป็น 2 แมตช์ที่ไม่ค่อยเหนื่อยสักเท่าไหร่ แมตช์แรกคือแมตช์ Battle Royale ที่เกิดขึ้นในช่วง Pre-Show โดยเป็น Kane ที่เหวี่ยงมาร์คเฮนรี่ตกเวทีเป็นคนสุดท้ายทำให้ได้สิทธิ์ชิงแชมป์ ECW กับชาโวในช่วงโชว์หลัก แต่สลับมาที่โชว์หลักอย่างรวดเร็ว เป็นชาโวที่เปิดตัวออกมาก่อน จากนั้นเพลงเปิดตัวของ Kane ก็ดังขึ้น ชาโวก็รอแล้วรอเล่า Kane ก็ไม่มาสักที จนกรรมการต้องมาสะกิดว่าเขามายืนอยู่ข้างหลังตั้งนานแล้วครับพี่ พอหันกลับมาก็เลยโดน Kane จับ chokeslam แล้วกดชนะไปดื้อๆกลายเป็นแชมป์ ECW คนใหม่ในเวลาแค่ 11 วินาทีเท่านั้น หลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ Kane และชาโวก็ได้รีแมตช์ชิงแชมป์ ECW กันอีกครั้งในศึก Backlash ปี 2008 นี่เป็นแมตช์ที่ดีกว่าใน WrestleMania อย่างชัดเจน คือการปล้ำเป็นไงไม่รู้นะ แต่อย่างน้อยก็ใช้เวลาการปล้ำนานกว่าเดิมแล้วนะ และหลังจากปล้ำกันนานเกือบ 9 นาที ก็เป็น Kane ที่เอาชนะชาโวด้วยท่า chokeslam ไปได้อีกครั้งทำให้ป้องกันแชมป์ ECW เอาไว้ได้ I Quit Match ระหว่างเจฟและ Matt Hardy ในปี 2009 จุดเริ่มต้นของความบาดหมางระหว่างคู่นี้มีมาอย่างยาวนานแล้วครับ แต่ถ้าเอาที่เห็นกันแบบตัวเป็นๆก็คือในศึก Royal Rumble ปี 2009 ที่ Matt Hardy จัดการเอาเก้าอี้เบิร์ดกะโหลกเจฟทำให้เสียแชมป์ WWE ให้กับ Edge ไป คู่พี่น้องฮาร์ดี้เลยต้องมาสะสางความแค้นกันใน WrestleMania ครั้งที่ 25 วันนั้นแมตต์และเจฟเจอกันในกติกา Extreme Rule ส่วนผลการแข่งขันที่ออกมาก็ทำเอาช็อกกันทั้งบาง พอเป็นแมตช์ที่เอาชนะน้องชายไปได้แบบเหลือเชื่อ ความแค้นของพี่น้องคู่นี้ยังไม่จบ ทั้งคู่ต้องมาตีกันต่อในศึก Backlash ปี 2009 และด้วยความแค้นที่ทวีคูณมากขึ้น จะให้เจอกันในแมตช์ธรรมดาก็คงไม่ได้ จะเป็นแมตช์ hardcore เหมือนใน WrestleMania ก็คงไม่พอแล้วมั้ง ทั้งคู่เลยต้องเจอกันใน I Quit Match ช่วงท้ายในเจฟจับพี่ชายสุดที่รักมามัดติดกับโต๊ะ และกำลังจะกระโดด leg drop ลงมาจากบันได แมทเห็นแบบนั้นก็รีบบอกรักน้องชายทันที แต่พอเห็นท่าไม่ดีดูเจฟมันไม่ใจอ่อนเลย ก็เลยยอมพูดว่า I quit แต่สุดท้ายก็ไม่รอดครับ ไหนๆปีนขึ้นไปแล้วเจฟคงไม่อยากให้เสียเที่ยว เลยกระโดดทิ้งขาลงมาอัดซะเลย ก็เป็นอันว่าเจฟล้างแค้นพี่ชายได้สำเร็จ ก่อนที่แมทจะย้ายไปศึก RAW หลังจากนั้นครับ แมตช์ชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทระหว่าง Batista กับ Triple H ในปี 2005 ที่มาที่ไปในข้อนี้เริ่มต้นตอนที่ Batista กลายเป็นผู้ชนะ Royal Rumble ในปี 2005 ทำให้ได้สิทธิ์ปล้ำชิงแชมป์เป็นคู่เอกใน WrestleMania ครั้งที่ 21 หมายความว่าพี่ต้าจะเลือกชิงแชมป์โลกของค่ายใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น RAW หรือว่า SmackDown เมื่อเห็นว่าความซวยกำลังจะมาเยือน Triple H ที่กำลังเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทของฝั่ง RAW แล้วก็กุนซืออย่างริกแฟลร์เลยร่วมกันกล่อมให้ Batista เลือกชิงแชมป์ WWE กับ JBL ที่ค่ายฟ้าดีกว่า พี่ต้านั้นล่วงรู้แผนการของทั้งคู่เป็นอย่างดี เลยจัดการจับลูกพี่แห่งแก๊ง Evolution อย่าง Triple H มา Powerbomb ใส่โต๊ะสดับอนาถและเลือกเซ็นสัญญาชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทของฝั่ง RAW ในที่สุด ก่อนที่จะกลายเป็นผู้ชนะใน WrestleMania ตามที่เราทราบกันครับ หลังจากนั้น Triple H ก็ออกมาฝอยว่าที่พี่ต้าชนะเขาได้ใน WrestleMania เนี่ยฟลุกทั้งนั้น ทั้งคู่เลยต้องรีแมตช์กันในศึก Backlash ปี 2005 โดยมีแชมป์โลกเฮฟวีเวทเป็นเดิมพันเหมือนเดิม แต่จนแล้วจนรอด Triple H ก็ไม่สมหวังครับ เป็นฝ่ายแพ้พี่ต้าซ้ำไปอีกหลังโดนปิดบัญชีด้วยท่า Batista Bomb ก็เป็นอันว่าพี่ต้าป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ครับ แมตช์ชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทระหว่าง The Undertaker กับ Edge ในปี 2008 ในแมตช์คู่เอกของ WrestleMania ครั้งที่ 24 The Undertaker เอาชนะ Edge กลายเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทคนใหม่อย่างยิ่งใหญ่ แถมยังยืดสถิติไร้พ่ายในช่วงนั้นออกไปเป็น 16-0 อีกด้วยครับ และจากการที่ Edge มีกิ๊กอย่างป้าวิกกี้เป็นถึง GM ของ SmackDown ก็เลยได้รีแมตช์กับป๋า โดยมีแชมป์โลกเฮฟวีเวทเป็นเดิมพันอีกรอบในศึก Backlash ปี 2008 การปล้ำใน Backlash เป็นไปอย่างดุเดือด และแน่นอน Edge ไม่ลืมที่จะขนแก๊งลาฟิมิเลียออกมาคอยโกงเหมือนเดิม เพื่อคอยขัดแข้งขัดขาไม่ให้ป๋าป้องกันแชมป์โลกเฮฟวีเวทได้สำเร็จ แม้ว่าจะมีเด็กข้างไข่ทั้งซ้ายและขวาอย่างเคิร์ทฮอว์กินแล้วก็แซ็กไรเดอร์ออกมาก่อกวน แต่ป๋าก็กำจัดออกไปได้หมด แล้วก็จัดการปิดบัญชี Edge ด้วย Hell Gate จนต้องตกพื้นยอมแพ้เหมือนใน WrestleMania เป๊ะๆป๋าก็เลยป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ครับ หลังแมตช์จบลงแม้ว่าระฆังจะสั่นไปแล้ว แต่ป๋าก็ยังใส่ Hell Gate ต่อไปไม่ยอมปล่อย จน Edge ในกากเลือดออกมาอย่างกับหนังกำลังภายใน เดือดร้อนป้าวิกกี้ต้องออกมาดูอาการของกิ๊กสุดที่รัก จากนั้นก็เรียกมูลนิธิมาหาม Edge ส่งวัดไผ่ตันไปตามบท แมตช์ชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทระหว่าง The Undertaker กับ Batista ในปี 2007 ใน WrestleMania ครั้งที่ 23 The Undertaker สามารถเอาชนะ Batista คว้าแชมป์โลกเฮฟวีเวทมาครองเป็นสมัยแรกได้สำเร็จ แล้วก็ทำให้ยืดสถิติไร้พ่ายใน WrestleMania ออกไปได้อีกด้วยครับ นี่เป็นแมตช์ที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม โดยว่ากันว่านี่เป็นแมตช์ที่สนุกที่สุดใน WrestleMania ครั้งนั้นเลยครับ หลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ ทั้งคู่ก็ต้องโคจรมาเจอกันอีกใน Backlash ปี 2007 ที่ถือเป็นการรีแมตช์จาก WrestleMania ครั้งที่ 23 แต่ให้เจอกันแบบธรรมดาก็จะดูซ้ำซากจำเจ งั้นเพิ่มความเดือดให้เจอกันในกติกา Last Man Standing ไปเลยละกัน การปล้ำในวันนั้นก็ออกมาเดือดตามกติกาของแมตช์แหละครับ มีเลือดให้เห็นกันแบบซิบๆนิดๆหน่อยๆ แล้วมีช็อตเรียกเสียงฮือฮาหลายต่อหลายช็อต ไม่ว่าจะเป็นช็อตที่ป๋ากระโดด leg drop ใส่พี่ต้าที่นอนพังพาบบนโต๊ะผู้บรรยาย หรือเป็นช่วงป๋าพาทัวร์ตามสไตล์ของแมตช์ Last Man Standing ที่คงไม่ได้ปล้ำกันแค่บนเวที หลังพาทัวร์กันไปจนถึงฉากเปิดตัวพี่ต้าก็ตัดสินใจ spear ใส่ป๋าจนทั้งคู่เนี่ยหล่นลงไปข้างล่าง เล่นซะระเบิดตูมตามพังพินาศสุดๆ แต่ตามที่เซตเอาไว้นะครับ จากนั้นกรรมการก็นับถึง 10 ปรากฏว่าไม่มีใครลุกขึ้นยืนได้ทัน ผลการปล้ำเลยต้องออกมาเสมอกันครับ จากผลเสมอนั้นเท่ากับว่า The Undertaker ยังคงป้องกันแชมป์โลกเฮฟวีเวทเอาไว้ได้ แม้ว่าแมตช์ใน WrestleMania ของทั้งคู่จะได้รับคำชมว่าเป็นแมตช์ที่สนุกเอามากๆ แต่แมตช์ Last Man Standing ในศึก Backlash ที่มีการใช้อาวุธเพิ่มความ hardcore เข้ามา ก็ให้ความสนุกในแง่ของความดุเดือดได้ดีไม่แพ้กัน และนี่คือ 5 รีแมตช์ใน Backlash ที่เดือดกว่า WrestleMania ครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ นานๆทีก็พาย้อนอดีตพูดถึงแมตช์เก่าๆกันซะหน่อย แต่ไม่มีวิดีโอให้ชมก็เข้าใจว่าคงมีเสียอรรถรสไปบ้างแล้วนะ แต่เพื่อเป็นการไม่ละเมิดลิขสิทธิ์เขาอะเนาะ มันก็เลยลงวิดีโอไม่ได้ แต่เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์บางแมตช์ที่ WWE Up ให้ชมกันฟรีๆ แบบถูกและตัดสิทธิ์ไว้ในคอมเมนต์ปักหมุดแทนแล้วกันนะครับ ใครอยากชมก็กดไปเบิ่งได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ